Farang Fang Kong สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า
สวัสดีจ้า
นี่จ้า สมุงสวยๆ แซลมอนนะคะ ปลาแซลมอน หรือว่าปลาแซลมอนจ้า อยู่ฝรั่งเศสเรียกแซลมอน ไอ้บ้านเฮาแซลมอนนะคะ แซลมอนดิบๆ จ้า สดๆ อร่อยอร่อยจ้า มาเด้อ มากินปลาแซลมอนกันจ้า งามคักงามแน่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ของแกล้มก็คือแตงจ้า มีแตง น้ำจิ้มยังไม่ใส่จ้า เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง วาซาบิ ไผมักอันหืนหลายกะใส่หลาย ไผมักอันหืนหน่อยกะบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้า อันนี้น้ำจิ้มวาซาบิกับซอส แล้วแต่มักเด้อจ้าเด้อ ใส่หน่อยใส่หลายมัก คันบ่พอก็เติมใหม่จ้า ปลาของเรา มาเด้อจ้า มากินด้วยกัน ผู้ใดที่มักมาเด้อ มาเด้อ แซ่บๆ ทำการตัดเนื้อ งามคัก แตกออก กินเลย แซ่บๆ จ้ะ หั่นกินคาเขียงคาถาดเลย สดๆ ก้อนน้อยก้อนใหญ่ได้จ้า ตามสบาย ผักสลัดติดขึ้นมาบ่เป็นหยังจ้า แซ่บๆ ตัดให้มันขาดเด้อก่อน จ้า มาจ้า ลงมือแล้ว ใส่น้ำจิ้มเลย คุณประกรณ์เรากิน อันนี้อิหยังก็ หมากแตง กินกับจ้า จุปลาดิบๆ ขิงดองบ่มี กินโลด บ่มีขิงดองจ้ะ จุแซ่บๆ จุเนื้อดิบๆ โอ้ย จุปลา จุปลาดิบ แซ่บๆ อร่อยอร่อยจ้ะ มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มากินด้วยกัน ตาแซ่บบ่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า แซลมอนดิบๆ นะคะ จุแซลมอนดิบๆ แซ่บๆ จ้า เขาฮ้องจุปลาเนาะ คือจุเนื้อ หอมหิ่นๆ ตวละ ส่วนเนื้อปลานี่แหละสดค่ะ สะออนจ้ะ สวยงามขนาด มาเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้า แซ่บๆ ด้วยกัน มา ข้างหลังขาวมันเป็นอันแสงสว่าง จ้ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พาพ่อแม่พี่น้องมากินแซลมอน จุแซลมอนอร่อยอร่อยด้วยกันจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ Farang Fang Kong ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของ Farang Fang Kong นะจ๊ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ